กันวันนี้กัน
ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารค่ะ จังหวัดอยุธยาค่ะ
ใช่ครับวันนี้นะครับ
ตอนนี้นะคะ ครอบครัวเรานะคะ แล้วก็ น้าเนี่ยมา
นี่นะคือวันนี้เราก็จะน่าจะมาถ่ายพิซซ่าให้กับพวกเนีนๆด้วยเพราะตอนเนี้ย
นี่ไง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงพระจะมีแค่
วันนี้สวัสดีค่ะป้าอ
ใช่
ู
ถึงพระจะมีแค่20คนเองครับแต่เนนนะครับ
วันนี้นะคะยูทูบเบอร์มาถ่ายด้วยค่ะแม่เป็นผู้ช่วยค่ะ
ทุกคนครับ ขอคุณมา
นี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะ
เรา
ป้าอูกับน้าเมย์ค่ะ
ทุกคนครับถึงพระจะมีแค่20คนนะครับแต่ว่าเนนช่วงเนี้ยจะเยอะหน่อยเพราะช่วงเนี้ยเด็กส่วนใหญ่ก็ปิดเทอมกันได้ไหมครับทุกคน
ครับ โอเค เอาปิดเทอมใช่ใช่ใช่
เด็กหลายคน ผมก็ยังปิดเลยแต่ผมไม่บวชนะไม่
ทำไมสวัสดีหรือยัง สวัสดีครับสุดหล่อครับ
สวัสดีค่ะ นี่เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาทำบุญนะครับ ไม่ต้องเสียวหรอก
แม่ดูนั่นคือทำไมเห็นแต่รูปเนี่ยครั้งแรกเลยที่เห็นของจริง
จริงเหรอคะ
เห็นแต่ในรูปเลยครับ
ไม่ต้องเสียวไม่ต้องเสียวไม่ต้องเสียว
ที่นี่อะครับ
ไม่ต้องเสียวเลยไม่ต้องเสียว มีเด็กเสียว
ถ่ายยิ้ม คุณครับ ก็คือรู้ไหมครับ นุ้ย นุ้ย นุ้ยครับวันนี้นะครับเรามาที่วัด
วัดอะไรครับ
วัดที่แบบ วัดที่เนี่ยครับ รัชกาลที่5เลยครับนะครับเขานะครับก็แบบได้สร้างมันขึ้นมาเพื่อให้กับ ให้แบบเป็นวัดน้องของวัดราชบพิตรนะทุกคน
วัดน้องหรือวัดลูกวัดลูกต้องถามน้าเมย์ถามน้าเมย์เลยประวัติไปเลยไปถามน้าเมย์เลย
พบกับน้ามีนะครับ
ไรเหรอลูก
ใช่พวกเรามีน้ามี2คนนะครับ
อันนี้ อันนั้นเมย์หนึ่งอันนี้เมย์สองดีไหมครับ
ก็ได้ครับ นี่วันนี้เราพิซซ่ามาถวายนะคะทุกคนเพราะว่าเนนช่วงเนี้ยปิดเทอม เนนก็เลย
ไม่เสียวไม่เสียวเดี๋ยวแม่นั่งไปเป็นเพื่อนไม่เสียวไม่เสียว
เยอะหน่อย นี่ ถ่ายรูปตัวเอง แอบถ่ายรูปตัวเอง
เสียวไม่เสียวไม่เสียว
ทุกคนนะครับ
ไม่เสียวไม่เสียวไม่เสียว
แม่เขาก็ทำเองค่ะแม่ แม่ครับพวก
อ้าวแล้วหมวกมัดอ่ะหมวกมัดทำไม
แม่พวกนั้นเขาก็ทำเองแม่ครับ
ฮัลโหล เออหนึ่งมันจะมีแบบเข้ามาในที่จอดรถอ่ะหนึ่งเห็นยัง
โอ้ มีแมสด้วย
ใช่ครับ เก่งมากเลยรู้ด้วยว่าเป็นแมสไหนอ๋อเขียนอยู่เออจริง
ก็มันติดอย่างนี้ไหม วันนี้เรามาพิซซ่ามาถวายด้วยใช่ไหม
สุดยอด
ใช่เพราะว่า เนี่ย เอาผลไม้มาทลายด้วยเลยทุกคน
ค่ะ เป็นเจ้าอาวาสไว้อะค่ะก็คือมีสงฆ์
โอ้ โห
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสค่ะแต่ว่าคือสงฆ์
นี่สอดไฟด้วย
อ๋อ ได้ได้ได้ถ้างั้นเนี่ยคือถ้างั้นเนี่ยคือเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่
รู้ไหมครับทุกคน นี่ทุกคนได้ออกช่องของผมด้วยนะครับ
คือพี่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลักเป็นเจ้าภาพรอง
นี่เดี๋ยวนะ ช่องUnnaphitTH Official
อุ้ย พี่ทำไม
ได้เลย
YouTube เอวา สวัสดีค่ะ โอเค สวัสดีนะป๊อปสวัสดีนะคะ
สวัสดีป้าอูค่ะ สวัสดีป้าอูค่ะสวัสดีป้าสาค่ะ
สวัสดีค่ะเอวาลูกนะ
สวัสดีลูกเหมียวยัง สวัสดีค่ะ
สมายสวัสดีนะคะพี่ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะป๊อปพี่ยัง
อ้าวสวัสดีพี่นุ้ยด้วยค่ะ
สวัสดี
ไปไปไป ไปไป สมาร์ทสวัสดี สวัสดีนะป๊อปพี่ยัง
เขานะคะก็จะขึ้นตรงนั้นนะครับ
สวัสดีนะป๊อปด้วย
ก็เลื่อนไปตรงนั้นได้ค่ะ
สวัสดีนะป๊อปด้วยสวัสดีค่ะ
ทุกคนครับ
สวัสดีป้าอูยังมัด
โธ่ ทุกคน
ไหนป้าอูก็ได้
ทุกคนครับ
พี่ออกมากี่โมงคะ ถึงก่อนที่
ผมสงสัยครับว่าใครจะใช้หมดกล่องนี้
มีเสื้อทีมด้วย
โอ้
วันนี้มาทำคอนเทนต์
ใช้หลายคนเลย
วันนี้มาทำคอนเทนต์ก็เลยบอกโอเค
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาพ่อไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันหรอ
ว้าว
พ่อไม่มีไซส์ค่ะ ไม่มีไซส์ค่ะ อาบายของ นี่คือหมดแล้ว
ทุกคน
ไหนไหน อุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหว
แม่ครับ
ครับลูก
นั่นรถใครครับ
รถของป้าวุ้ไง
นี่ครับคือรถของทีมเรา ทุกคนนะ
อย่าไปถ่าย PDPA นะลูกท่องไว้ PDPA นะข้อมูลส่วนบุคคลโอเค
ก็ได้มา ก็เลยค่ะ ไปกวนได้ไหม
วันนี้ซ้อมเป็นไก่ข้าวมันไก่เจ้าค่ะ
ทุกคนก็คง บางคนก็คงไม่รู้แล้วว่าผมชอบกินข้าวมันไก่
พอแล้วพอแล้ว stop ก่อน stop ก่อนค่ะ
ร้อน 5 ขวบครึ่งอ่ะ
นี่ครับคือสมาชิกพวกแล้วก็คงไม่ได้ ใช่แล้วก็คง หลวงตาใครอะไรครับ
น่าจะกลัวแต่ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะว่าเราครับ
พี่สมายมีช่องUnnaphitTH ลูก
เราจะไปกันเลย
บอกน้องสิ
ครับทีมของเราก็จะไปทาง
อุ้ยระวัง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 
นี้นะครับทุกคนโอ๊ยโทษโทษโทษครับ
เอาไป
ทุกคนครับ
เอ้ยระวังระวังอย่าเพิ่งไป
นี่ครับ นี่คือ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรถหลังค่ะ
ทุกคนครับ คือรถหนึ่ง
โอ้ยระวังอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไป
โอ้
ไม่ต้องเสียวไม่ต้องเสียว
โห
ไม่ต้องเสียว
บรรยากาศ
หลบก่อนหลบก่อนพี่แพร
คุณมาค่อยถ่ายครับ
แล้วก็อย่างที่คุณแม่บอกไม่ต้องกลัวนะครับเราถ่ายคลิปกันอยู่นะครับทุกคน
อะไรนะคะ
เราถ่ายคลิปกันอยู่นะทุกคนครับนี่คือ
แล้วใครเป็นคนปล่อยอ่ะ
นู่นไงนั่งอยู่นะข้างบนน่ะ
ว้าวพี่ไม้ถ่ายเลยพี่ไม้
เมื่อกี้เขาเรียก
อ๋อเมื่อกี้เขาเรียกใช่ไหม
นี่คือฮ่องกงหรือเปล่านะ
เสียงผู้ใหญ่แหละ
ไม่ใช่เด็ก
ตอนแรกเด็กจะไม่กลัวหรอก ลองเสียงผู้ใหญ่
ไม่ใช่ฮ่องกงครับนี่ประเทศไทยครับ
ประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่โอ้
เมื่อก่อนเขาเป็นแผ่นกระดานแผ่นเดียวเลยนะลูก ตอนนี้เขามีเกาะให้เกาะมีหลังคา
ใช่
เมื่อก่อนไม่มีเลยครับ
สมัยก่อนเขาวิ่งข้ามได้บนน้ำอ่ะ
เป็นเรือ
ว่าถ่าย
สมัยก่อนเขาวิ่งอย่างเงี้ย
โอ้ทุกคน
วิ่งบนน้ำอ่ะ
ทุกคนได้ไงอ่ะ ตกแน่ตรงนั้นนะ ไม่รู้ว่ามี
ไม่น่าจะได้ค่ะ ตอนนี้น้องเก่ง
จะเอาไว้ไหมจะเอาไว้ไหม ไม่เอาไว้ไหมโทรศัพท์อ่ะหรือไม่เอา
น้องเมย์ไม่เห็นน้องเมย์
ไอ้โดนยังสับหล่นไปเลยปะ
นั่นแหละสินั่นแหละสิ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ถามว่าจะเอาไว้ไหมโทรศัพท์
ทุกคนทุกคน
ว้า
ระวังมันกระแทกตอนจอด
ว โอ้ย
โอ้ไม่เป็นไรลูกโอ้
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่กอดไว้อย่าง
ใครกลัว
เกาะแน่นเลย
นี้นะ
เมื่อกี้ไม่กลัวเลยตอนเบรก
ไม่ต้องกลัว
ไม่กลัวเหรอ
ไม่ต้องกลัว
มันก็จะกลัว
ลูก
กลัวตอนถึง
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ไปกุฏิหลวงพ่อค่ะ
หลวงพ่อ
ส่งของมาก่อน
เอาลูกฉันไปก่อนเอาลูกฉันไปก่อน ไปลูกเอาลูกกับหลานฉันไปก่อน
โอ้ โห ทุกคนครับ พ่อก่อน เข้าไปดูกันเด้อ
ถึงแล้วมาถึงฝั่งแล้ว
ไม่ฟังแล้วกลัวทำไม
ถึงแล้ว
คุณไม้ไม่กลัวเลยคุณทำไม ไม่กลัว ว้า
จะเป็นยังไง
ว สนุก
เราก็คือข้ามมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้นนะครับ
วืบมาเลยนะคะ
มันไกลมาก
โอเค
นี่ยังรู้สึกว่ามันยังสั่นอยู่เลยค่ะ
อยากให้ทำไมตาม น้าเมย์ไปเลยค่ะ
สั่นอยู่เลยเหรอคะ ยังสั่น
มันใช่
หมายถึงว่าเหมือนมันขยับขยับ
ตามน้าเมย์ไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะไป
ไปค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีอะไร
สนุก
ไปค่ะไปค่ะ
โอ้
อันนี้เดี๋ยวไป
ที่นี่ครับคือ
กุฏิหลวงพ่อค่ะที่มาถวายของนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ที่นี่
นั่งเรือกลับไปไม่ได้
เดี๋ยวท่านเอาไปที่กุฏิ เจ้าอาวาสค่ะบอกไว้แล้วค่ะ
นี่ผมสงสัยเจ้าอาวาสใหญ่ โอเค ทุกคนทำ ตรงไว้ที่
กลัวไหมครับ
ไม่กลัวเลยครับ
เก่งมากเลยครับชอบไหมครับ ชอบขึ้นกระเช้าโอ้
ชอบมากเลยครับ นี่คือชาว
ขึ้นกระเช้าสมัยก่อนนะเขาบอกว่าจะต้อง ใช้เรือ ต้องจ่ายค่าเรือเขาจะมีเวลาเป็นรอบๆครับ
แต่ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็คือมีกระเช้าแล้วครับ
นี่คือข่าว
ใช่มีกระเช้าแบบเมื่อกี้ที่ข้ามมาไงนี่ไงที่ข้ามไปข้ามมา
ใช่
ใช่ ครับแล้วก็จะมีพระมี มาบวชเณรที่นี่
เขาเพื่อนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมเขาก็มาบวชเณรกันเยอะใช่ไหม
อืเหมือนอยู่เรียนที่นี่เลยครับ
ใช่
ใช่ครับ
เจอ
เยอะมากเลยเหมือนอยู่เรียน
เณรเยอะกว่าพระ
ใช่ครับอยู่เรียนที่นี่ยาวเลยครับ อยู่เรียนที่นี่ยาวเลย
แล้วทุกคน นี่นะนี่ที่เนี่ย ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าที่เนี่ยมันแบบมีคน
อาจจะเป็นรถกอล์ฟก็ได้
เยอะมาก
อะไรนะ
ทุกคนแม่ลองเล่าประวัติที่นี่รู้ว่าง
อ๋อที่นี่เหรอวัดที่นี่นะ มีพระเนี่ยประมาณ21รูป แล้วก็มี สามเณรประมาณ161รูปนะเป็นวัดที่อยู่บนเกาะ ถือว่าเป็นเกาะก็ได้นะ
นี่ไงกระเช้า
ใช่เป็นเกาะถ้าการจะเดินทางเนี่ยเราต้องข้ามฟากกลับมานะ
แล้วข้ามกระเช้าไง
ใช่ลูก
แล้วนั่นก็จะมีเรือ
เป็นพระราชวัง
เมื่อก่อนเขาต้องใช้เรือ
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนี้เขาได้
อันนี้เป็นพระราชวัง
เหรอ พระราชวัง
ค่ะ
โอ้ยขวามือคือพระราชวังค่ะ ขวามือคือพระราชวังบางปะอินลูกถ่ายแต่พื้นหรือเปล่ายูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ต้องถ่ายวังสิ
ทุกคนครับ นี่เขาเราไปถึงแล้วทุกคนครับ แล้วมันอยู่ตรงไหนอะครับ ทุกคนรู้ไหมครับ ทุกคน
นะคะ
รู้ไหมครับว่าแบบมันอยู่ไหน
นี่ไง ไป
ไปกันเลยดีกว่า ส่วนรถคันนั้นนะคะก็ได้ขนของที่เราครับถวายไปนะครับทุกคน นั่น
จัดกองยังไงครับพี่หมอ
ไม่แล้วเอาลงยังไงก่อน ไม่ปิดก่อนครับไม่
ทำไมตีอ่ะ
ข้างในเป็น
ชิมหรือว่าพิซซ่า ทุกคนคะเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วทุกคน
อยากไปเดินเล่นในโบสถ์ไปไหว้พระก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าหนูจะได้เห็นโบสถ์สวยๆตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะตรงนี้เราอยู่เป็นเกาะ
นี่ค่ะ ตรงนี้คืออะไรคะทุกคน
อันนี้ก็เป็นแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งใช่
เป็นเกาะ อ๋อเป็นเกาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมสวัสดีครับพี่โอ๊คลุงหนึ่งแล้วก็อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาเรียกอะไรนะหนึ่งนะหนึ่งนะต๊อปยังนะ ไม่ใช่นะ นะออฟ นะออฟเนี่ย โอ้สวัสดีแล้วเอาไปโอ้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อยากไปดูโบสถ์ไหมคะพี่เมย์พาไปไหม
หนึ่งสองสาม
ก็อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงนู้นน่ะที่เหมือนแบบสูงๆอยากไปดูไหม
อ๋อ
จะได้ถ่ายเก็บไว้ให้คุณแม่ดู
ก็ได้ครับ
ไปดู
ไป
จริงก็ไม่เป็น
ใช่
ถ่ายรูปได้นะครับ
นี่ไงอันนู้นนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นโบสถ์ เป็นวัดไทย
ที่เนี่ยคือวัด
ใช่ครับเป็นวัดที่ไม่เหมือนที่อื่นไงลูก
โมทีฟ
มานี่ลูกมา
ศิลปะโมทีฟ
นี่ประวัติศาสตร์มากมาย
ใช่ ระหว่างรอไป
ก็
สวยไหมครับสวยไหม
ว่ากันครับ
สวยกว่าทุกวัดที่หนูไปไหมลูก
ใช่ครับ
สวยกว่า เก่งมาก
ไม่ได้มาที่วัดดีเลย
ชอบไหมลูกชอบไหม
มาก
ชอบมากเลยใช่ไหม
โอ้
ใส่เสื้อสีเหมือนที่นี่เลย
อันเนี้ยข้างบนเขามีพระธาตุแล้วก็เป็นกระจกสีที่นำเข้าจากต่างประเทศสมัยก่อนต้องขนมาทางเรือครับ
เขามาทางเรือใช้เวลาเท่าไหร่
อันนี้เป็นนาฬิกา
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับกว่าจะมาขนถึงที่นี่ได้
โอ้เขาบอกว่า5-6 เดือนเลยอ่ะอันนี้นาฬิกา
โอ้ นาฬิกา
นาฬิกาสมัยก่อนเห็นไหม นาฬิกาสร้างขึ้นเห็นไหม
นาฬิกาแดด
ใช่เห็นไหมเป็นนาฬิกา
ในอดีตไปใช้นาฬิกาแดด
นี่ไงมีพระอาทิตย์
ในอดีตก็ไม่ใช่ รู้เลยอันนี้มันแบบมันดูยากสักหน่อย
ใช่อันนี้ก็มีห้องพิพิธภัณฑ์อ่ะ
เราไปดูพิพิธภัณฑ์กันก่อนดีไหม ไปดูกัน ทุกคนเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นพิพิธภัณฑ์ ทุกคน
แต่ห้ามจับนะลูก
ทุกคนครับเราจะเข้าไปที่พิพิธภัณฑ์กันแล้ว คน
อ่ะมิมิมาถ่ายรูปก่อนมิมิ
โง่ เมื่อก่อนเขาเป็นอย่างอาทิตย์นะ
มิมาถ่ายรูปก่อนเร็วๆมาไปถ่ายรูปก่อน
พิพิธภัณฑ์ถ่ายรูปไม่ได้ผมก็เลยไม่เข้าไป
มิมิมาถ่ายรูปกับแม่ก่อนมาเร็ว
แต่ว่าขอแป๊บนึงอะ เพราะงั้นนะครับ
ไปเร็ว
ก็
ไปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ทุกคนครับ
ว่าอ่ะ
แม่คนไทยถ่ายวิดีโออยู่นะแม่
จริงเหรอ
ใช่ครับทุกคน
ป๊อปอย่าเพิ่งออกมาป๊อปอย่าเพิ่งออกมาไปพี่อูไปพี่อูไปมาเร็ว เราไปถ่ายหมู่ก่อนปะ มาไปถ่ายหมู่กันทั้งหมดก่อน นุ้ยมาถ่ายหน่อย
จะถ่ายรูปกันทุกคนเดี๋ยวเรา
ให้นุ้ยถ่าย น้องไม่
ใช่เราจะแบ่งอาหารให้ค่ะ ทำไมถึงไม่กินอาหารมานานแล้วนะคะ
น้าเมย์คิดว่าอาหารเขาอาจจะไม่เพียงพอ
เพราะที่นี่มัน
เขาก็ต้องให้พระให้เณรก่อนพอหมดแล้วอาจจะไม่ได้เหลือถึงน้องหมาไงลูก อาจจะเหลือน้อยเลยทำให้เขาไม่ค่อยได้กิน เขาเลยมารอเขารู้เวลาแล้วแสดงว่าอ๋อใกล้แล้ว
น้องเมย์คะเมื่อกี้กล่องผลไม้เมื่อกี้น้องเมย์ น้องเมย์บอก ค่ะ
อยู่ในห้องท่าน
ด้าน อ๋อ
ใช่ค่ะเดี๋ยวท่านให้คนไป
โอเค
ขนไปเรียบร้อย
คือบอกว่าเป็นกล่องผลไม้น่าแช่เย็นไว้น่าจะ
นี่เป็นวิดีโอครับไม่ใช่ไลฟ์ครับ
อ้าวเราไม่ ตัดได้เนาะ ยูทูบเบอร์ฝึกหัด เบอร์นะจ๊ะขอลาย้เซ็นไว้ก่อนเลยนะ
โอ
ตอนนี้นะคะ
นั่นก็คือ
ถ้าดังขึ้นมาแล้วนะคะ
ทุกคนครับ <laughs>
วันก่อน บอกเลย
หมาดูหิวโซมหมดเนาะ
เดี๋ยวต้องพาไปแนะนำ
ใช่ดูหิวมาก
ให้
ใช่ไหมดูตาเขาลอยเลย
ป้าอูนี่ทำไมนี่ป้าอูนะเซนเอนเตอร์เทนเมนต์นะลูกอยากจะเป็นดาราเปล่า ลูกต้องติดต่อป้าอู
เซนนี่จะเทเลนคืออะไร
คือรายการไง ผลิตรายการไง
คุณมาย
คล้ายๆทำไมเลยครับ
มี
ผลิตรายการ
ผลงานเป็นนำเสนอหรือเปล่าครับ
ไม่นำเสนอคุณเอกับป้าอูไหมมีไหม ส่งมาได้นะคะ อันนี้ถ่ายทุกวันเลยหรือเปล่าคะ วันก่อนไปล้างห้องน้ำกันที่วัดค่ะแล้วก็สิ่งที่ได้มาคือพื้น เพราะว่าไม่เห็นหน้าคนเลยพวกนู้นพวกไอ้ผมพวกน้องที่ทูบอกนี่มันคือ
ถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคค่ะโอเค
ถ่าย
ลูกไปตัดต่อด้วยนะ
ก็ใช่แล้วคนแต่ตอนอยู่
เพื่อเขาตัดต่อพ่อก็ซื้อโปรแกรมตัดต่อให้ แล้วก็คอมพิวเตอร์มีโต๊ะคอมของเขาน้อง
ใช่ครับทุกคน วันนี้เราก็เอาไว้ได้มาถ่ายใช่แต่ว่าอีกกี่คิวครับแม่
อีกกี่คิวเหรอครับเดี๋ยวรอท่านแบบลงมาก่อนครับอีกประมาณ10 นาทีครับเรานั่งสบายๆตรงนี้ก่อนอ่ะเชฟนุ้ยเอาน้ำดื่มให้สมาย
น้องหมาลุกขึ้นมาแล้วสงสัยน้องหมาจะกินข้าวที่หลวงพี่เยอะ ดูเลยแล้ว ที่หลวงพ่ออยู่เลย ไม่รู้เรื่อง ที่ก็คือเป็น
มาแชร์นะครับก็
อะไรครับ ก็คือ ทุกคนเราก็มาถึง
มีพระเดิน
PDPA แล้วเปล่าคุณดูด้วยนะ
มีแต่ PAPD
เอ้ย PAPD แยกไปยังไงอ่ะ คิดอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร เมื่อกี้สอบถามกันไปแล้ว
พ่อสงสัยทำไมพ่อ
อ๋อ จะเล่นมุกอะไรก็ เด็กตลก
แล้วทุกคนคิดยังไงกับการมาที่นี่คะทุกคน
ถามใครก่อน
คิดยังไงกับการมาที่นี่ครับ
ครับผม
คิดยังไงกับการมาที่นี่
เรามาทำบุญกันครับตรงนี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพระราชวัง อันนี้ก็จะเป็นวัดของ
พ่อควรทำไม
เออตรงนี้ก็จะเป็นวัดของวังเก่าเนาะที่เมื่อกี้น้องสมายไปที่โบสถ์มาแล้วเนาะ
ใช
ใช่ไหมไป่มาไหมครับอืม
ใช่
ตรงนั้นก็จะเป็นโบสถ์คริสต์เก่าแสดงว่าตรงนี้แต่ก่อนเนี้ยจะมีพวกศาสนาคริสต์ อยู่ตรงนี้ก่อนที่จะเป็นวัด แน่เลย
ทำไมครับ
แล้วเราก็มีรัชกาลที่ห้าเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นวัด
ทำไมอะครับเพราะว่า
ตรงนี้ก็
อ๋อ ทำไมรถมันขับเร็วอะครับพ่อ
เร็วครับใช่
ต้องตรวจใบขับขี่ด้วยครับ
ระวังนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าเขาตรวจแบบนี้นะครับ
ขอดูใบอนุญาตครับ
พ่อครับแล้วพ่อคิดยังไงครับ
งดออกอากาศครับ
งดครับ
โอ้แม่ทุกคน ใครครับทุกคน
หยุดก่อนแล้วคุณเตรียม
ท่านเขามีพระกันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
เป็นเนน
สามเณรครับ
แต่อาจารย์ทีตัวสูงครับ ทำไม บางอันก็เนรบางอันก็พระ แล้วช่วงเนี้ยปิดเทอมไหมครับตอน แล้วก็บอก จะให้บางองค์ถึงไม่ใส่แมสอ่ะ ให้บางองค์ถึงไม่ใส่แมสอ่ะ
ลองถาม เณรดูครับ
อ๋อมันถึงเวลาที่ตอนเที่ยงเลย ฉันก็คือ เฮ้ยทุกคนนะมันเยอะมาก แต่ผมไม่รู้ครับว่านี่คลิปนี้เท่าไหร่แล้ว ยาวด้วยแล้ว ทุกคน จะมีพระ ทุกคนครับเนี่ยมีตอนนี้ไม่มีอะไรอีก ส่วนบางคนก็ในบางคนก็ ครับจังเลย ไอพีดูทุกคน แต่แป๊บนึงต่อก่อน ทุกคน แต่ว่า ก็คือ เดี๋ยว โอ้ ผมกลัว ไม่รู้นะว่าพันอะไร ก็ตอนนี้นะทุกคน ก็ได้ครับทุกคน นี่ค่ะ โอ้ โอ้ยนั่น กินกันอร่อยไหมคะทุกคนอันนี้พิซซ่า ใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะทุกคน สงสัยจะกินกันอย่างอร่อยมากเลย ทุกคนคิดเลยคะว่าเขา กินกันยังไงบ้าง ซื้อมา40 ถาดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เนียนเนี่ยมีเยอะ
ใช่ตามโต๊ะเลย40ถาดทานได้กี่คน
เนียนเยอะมาก
กี่องค์ ถาดหนึ่งมีกี่ชิ้น
ถาดหนึ่งมี8 ชิ้น
8คูณ40ถาดได้เท่าไหร่
ดูนั่นดูนั่น
เงาะ อ๋อ
ก็แบบ คนหนึ่งกินได้แบบ2 ชิ้นนะถ้าทุกคนกินเท่ากันคนหนึ่งจะกินได้แบบ2 ชิ้น
ครับ ใช่ครับ
โอ้ กินอย่างอร่อยอร่อย
แล้วน้องสมายกินได้กี่ชิ้น
โหรู้ไหมเพราะว่าที่เนี่ยมีเณรเยอะมากแล้วรู้ไหมช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วย
เอาปิดเทอมอะไรหล่นเหรอ้คะ
โอ อะไรไม่รู้ โอ้ รู้ไหมคุณตาเขาดูนี่คุณตาเขาเป็นคนที่ดีมากเลย
ใช่ครับ
ถ้าเจอของที่ร่วง
เตือนใช่ไหมครับ
ใช่เขาก็แบบเอาของไปคืนนะ
ใช่ใช่เวลาเราเจอใครของตกก็ต้องบอกถูกไหมครับ
ถ้าเจอใครของตกเราก็ต้องเอาของไปคืนเขาใช่ไหม
ใช่แล้วเวลาเราของตกเราถ้ามีคนอื่นมาเตือนเราเราก็จะดีใจใช่ไหมครับ
อ่า
ของไม่หายถูกไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวโหพิซเขากำลังกินพิซซ่ากันอย่างนั้น
ใช่ไหมชอบทานพิซซ่าไหมครับ
โถก็
ชอบชอบหน้าอะไรครับ
มาครั้งนี้ที่นี่ครั้งแรกครับ
หน้าอะไรนะ ไม่ได้ยิน
ก็ หน้าฮาวายเอียนครับ
อ๋อฮาวายเอียนมีสับปะรดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วที่นี่มีหน้าฮาวายเอียนนะครับ
น่าจะมีนะครับ
เดี๋ยวที่นี่เขาคง
น่าจะมีหลายๆหน้าครับ
เพราะว่ามันของอร่อย
ครับ
เพราะว่า
ตอนนี้สมายหิวยังอะครับ
ไม่ใช่ ยังไม่หิวครับ
เก่งมากเลยนะ
ดูเขากินอย่างอร่อยอร่อยจัง
อืมอนุโมทนาด้วยนะครับ
ใช่
อืม
แล้ว ระหว่างเรื่องหลังเรามียังไงบ้างครับตอนที่แบบมีเอาเรื่องพิซซ่าครับ
อะไรนะถามว่าอะไรนะ
พิซซ่าเลยครับ
พิซซ่าฮัทครับ
เป็นพิซซ่าฮัทใช่ไหม
ใช่
ของเราเหรอนั่นเหรอของเรา
ใช่ครับ
อ๋อ แม่ดูนั่นดูนั่นแม่ นั่นพิซซ่า ก็ทางเราครับด้วย ทางบริษัทของพวกเรานะครับ แล้วก็บริษัทของคุณแม่นะครับเขาเลยครับ
ครับ
ก็ได้ซื้อพิซซ่ามาหลายถาด ก็จะแจกให้แต่ละเณรเพราะมีเณรเยอะมาก ถ้าแบบถ้าทุกคนได้กินเนี่ย ความที่ผมตัดทิ้งไป เอาร่วง ร่วงครับ โอ้โหนะ นะครับ อันนั้นน่ะเยี่ยนนะ เลยที่กินกันอร่อยอย่างอร่อยเลยตรงนั้นนะครับดูดี จะมีกล่องพิซซ่าอยู่ โอ้ อร่อยมากแม่ทุกคน ไม่เคยได้มาที่นี่มาก่อนเลย เพราะวัดเนี่ยเป็นวัดที่แบบ เขาทำ ใช้เวลาสร้างนานมาก เพราะแต่ละ ส่วนประกอบแต่ละอย่างของวัดเนี่ย มันเป็นมาจากส่งมาจากยุโรปทุกคนรู้ไหมครับใช่ไหมครับ เมื่อ100 ปีที่แล้ว การโสรู้ไหมเมื่อก่อนครับเขาทำ ไม่มีเครื่องบิน รู้ไหมครับเขาก็เลย ตรงโค้งแบบติดกับเรือแล้วมันก็ใช้เวลาเป็นเดือนซึ่งช่วงที่ตัดไปก็อาจจะแบบตอนที่ไปพิพิธภัณฑ์ที่นั่นนะครับโหมีของโบราณมากโหแต่ถ้าในอดีตของโบราณเป็นของพรีเมียมแต่ในปัจจุบันไม่ใช่ของพรีเมียมแล้ว เพราะว่าคนไทยเขาไปหาสูตรที่กันทำของพวกนั้นแล้ว ทุกคนครับเราจะออกมาเถอะโอ้โห
นี่มาไม่เก็บไว้
ดูนี่ค่ะทุกคนใช่ไหม ดูทุกคนดูครับนี่ เมื่อกี้เราไปทำ อาหารของเนนมาเลย
เนี่ยเดินเนี่ยเดี๋ยวเดินตามไหม ลงน้ำ
ลงน้ำ
ลงน้ำเหรอ
จริงเหรอ ที่เราอย่างนี้ อืม อืม อืมคือ แต่ด้านบนน่าจะ คนแบบปั่น โหทุกคนนะ ทุกคน โอ้โหก็คือ ทุกคนครับเรานะครับต้องรอตรงนี้กันนะครับทุกคน
นั่งเรียงไปนั่งเรียงไปนั่งเรียง
ครับรู้ไหม เราก็คงได้ยินแต่ต้นคลิปแล้วค่ะทุก
น่าจะพอไหม 40
คน
แป๊บนะ เดี๋ยวกลับไปทำให้
ทุกคนรู้ไหมครับ
เออไปเลย
แป๊บนึง
แล้วเดี๋ยวบอสขอ
แป๊บนึง
อ๋อ
นับเหรอ
ใช่ค่ะทุกคน นี่ค่ะตอนนี้ค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะชาวเน็ตเราอ่ะคือแม่ของ UnnaphitTH ค่ะเราโอเคค่ะนี่คือน้องของ UnnaphitTH ค่ะน้องสาว ถ่ายอยู่ป่ะเนี่ยสรุปถ่ายอยู่ป่ะ
ใช่ ทุกคนใช่
โอเควันนี้เป็นน้องคนหนึ่งคนที่สองค่ะเป็นคู่แฝดค่ะ โอเค
แนะนำสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ
ใช่คนที่ไม่รู้แล้วเป็นไงคะนี่คือใครคะคนนี้คือใครคะ
ทุกคน นั่นก็เป็นทีมเนาะ
คนนี้ก่อนคนนี้
อันนี้ก่อนคนนี้คือใครคะ
คนนั้นคือหนุ่ยนะครับ
นุ้ยคือใครคะนุ้ยคือใครอธิบายค่ะ
ที่เลี้ยงของพวกเรานะครับ
พี่เหลียงอยู่บ้านอยู่ไหนคะอธิบายค่ะ
บ้านอยู่กับเราแหละ
เอาบ้านอยู่กับเราเหรอคะบ้านจริงๆของนุ้ยอยู่ไหนคะ
อยู่น่านนะครับ
อยู่น่านเหรอคะ อยู่น่านแล้วนี่น่านมีของดีอะไรบ้างคะอ่ะสัมภาษณ์เลยค่ะคุณเจอค่ะ
เอาแล้ว
โชว์แต่ว่าเราขอไปเป็นนั่งเรือกันได้เลยครับน่าจะมั้ง
มีบอกเรือ นี่ครับทางด้านซ้ายของเรานะครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนก็มาถึงที่นี่แล้วละคนก็คือ
ขออนุญาต
เนี่ยนะคะทุกคนเรามาถึง
วันนี้ห้ามแยกนะคะ
กลับมาที่นี่นะคะทุกคนนี่นะคะ
ต้อนทุกคนอยู่ข้างในแล้วอยู่วงนอกแล้วค่ะแยกนะคะแยกนะคะ
แต่ว่าก็น่าเสียดายค่ะที่เราถ่ายคลิปไม่ได้แล้วตรงนี้จะปิดทำไมอ่ะ
ตามค่ะตาม
อ๋อ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านก็ชื่อโหตรงนั้นก็ต้อง
นี่ไงที่เขาขนเรือนู่นนี่เขาขนรถไง
อ๋อ
นี่
ไม่เคยมากินเลย
คือแบบ
นู่นนู่นเรือกำลังขนรถไปแล้วนะ
นี่เลยค่ะพี่อุ๊
คนรถ
อะไรคะ
โอ้
อ่ะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว
พายรถเต็มนั้น โอ้ ซึ่งก็คือก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเขาได้
หนึ่งตัวสองตัว
ดูแล้วเขารับ
เดี๋ยวไหม